สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับลงทุนเดย์เช่นเคย ซึ่งวันนี้จะมาเล่น Red Black หรือว่า อาร์ บี นะครับสำหรับทุน สองพันหกร้อย กว่าเนาะซึ่งมันก็เออจะทำกันไปถึงเท่าไหร่นี้ก็ไม่รู้ไม่ทราบนะ แต่ก็ไปดูกันดีกว่าอ่ะก่อนอื่นเลยเราทำเพื่อความสนุกสนานนะครับ ไม่ใช่มาเชิญชวนหรือความสนุกเนาะน้องๆหนูๆที่อายุต่ำนี้ก็ต้องคิดก่อนเฮ็ดนะครับ คิดก่อนทำเออก็กดเริ่มเกมแล้วก็สร้างเกมไปเลยไม่พูดพร่ำทำเพลง พอเรากดเข้ามานะครับ เออ มันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกแค่ต้องโหลดโปรไฟล์ไหม กดเข้าไปเลย เออ แล้วก็กดไปตรงที่แชร์นะครับ เราจะเห็นตัว Double One นะ สิบ ไม้ เรากดตรงนั้นไปเลย เออ มันก็จะตั้งค่าให้เราแบบสับเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ สิบ ไม้ทุน สองพันหกร้อย กำไรเป้าหมายของเราอยู่ที่ ห้าพัน นะ แต่ถึงไหมไม่รู้นะ เออ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ตั้งค่าให้เราเองเลยเว้ย คือเฟี้ยวสุดๆเลย อืม แต่ถ้าอยากจะตั้งค่าตามนี้ก็ตั้งค่าตามตามนี้ได้นะห้าสิบ ยี่สิบ อะไรก็ว่าไป ส่วน ai ที่ผมเลือกใช้นะครับ จะเป็นเลขสี่ ที แซด อาร์ บี เอส บี อะไรก็ว่ากันไปนะ เออ แต่เป็นเลขสี่นะครับ หลัก สิบเอ็ด สามสิบแปด ลงท้ายเนาะ หลังจากที่เราเลือกเสร็จแล้ว เราก็ต้องมาเช็คก่อนนะครับ ว่า เออ เราตั้งค่าอะไรยังไง พอเราตั้งค่าเสร็จแล้วก็กดเข้ามาเลยครับ พร้อมกับกดตรง ai แล้วก็เริ่มเกมได้เลย เออ กราฟมาแล้ว เราก็ต้องมาดูกราฟนะว่า เอ้ย มันจะสวยงามตามท้องเหลืองหรือเปล่า อืม ประมาณนี้ครับ คือ โอ้โห โคตรไม่มีอะไรมากเลย เอ้ย สบายนะครับ เดี๋ยวแบบเทรดโชว์แหกไม่รู้ แหกไม่รู้นะ อาจจะแหกก็ได้ แต่ใดๆก็ตามนะครับ เราขอย้ำอีกครั้งนะว่าทำเพื่อความสนุกนะ เออ ดูเป็นอุทาหรณ์สอนจุ๋ย อุทา อุทาหรณ์สอนใจ เออ กราฟเราก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เลฟแบ็คของเรากำไรเป้าหมายที่ สิบ บาท ตอนนี้ สิบห้า แล้วไม่ใช่กำไรเป้าหมายที่ สิบ บาท กำไรเป้าหมายที่ ห้าพัน นะครับ ทุน สองพันหกร้อยสิบเจ็ด อ่า แต่ว่าเราได้กำไรมาที่ สิบห้า บาทแล้ว เสพการเงิน สิบ ไม้คือประมาณนี้นะ เออ ปึ๊บ มาอยู่ในจุดจุดนี้อีกที กราฟเราก็ได้เติบโตขึ้นมากยิ่งนะครับ มากยิ่ง เติบโตมากยิ่งขึ้น เออ ซึ่งกราฟไอตัวภาพรวมบอร์ดมันก็ไม่ได้ดูสวยสดงดงามอะไรมาก แต่เราก็ใช้ ai ที่มัน มันเอาอยู่อ่ะ เออ เออ เอาว่า เออ ลงไปอีก ลงไปอีก ลงไปอีกเลย เฮ้ย ใจเย็นน้องชาย เอ้ย มันดีขึ้นมาแล้วนี่ไง ไหนกำไรเป้าหมายของเราอยู่ที่เท่าไหร่แล้ว เก้าสิบเก้า แล้วนะครับ เออ ยังไม่ขึ้นหลักร้อยสักทีนะ อยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาท แต่ว่า เออ มันก็ มันก็ไม่ ไม่ช้านะ มันก็ไม่ช้า อืม ตายละ เก้าสิบสี่ละ <laughs> ซึ่งพี่ๆน้องๆเห็นว่า เอ้ย ทำไมมันเร็วจังนะ ผมกรอให้มันเร็วนะครับ ไม่งั้นมันจะแบบ โอ้โห หลายชั่วโมงเลยนะ สี่ห้า ชั่วโมงได้เลยนะครับ ซึ่งมันก็ได้เติบโตขึ้น เติบโตขึ้น จนมาถึงหลักร้อยแล้วนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาทนั่นเอง เราก็จะไปดูอัตราการเติบโตของมันหรือว่า dividend yield ของมันนะครับ อ่า พูดแบบขำๆแต่ได้เศรษฐศาสตร์เฉยเลย อ่า มันก็ได้เติบโตขึ้นนะ นี่กราฟภาพรวมของเรามันอยู่ในช่วงที่ เอ้ย ลงลงลงแล้วก็จะเป็นขาขึ้นนะครับ จะเป็นในส่วนที่เราจะได้ เออ ผลตอบแทนเยอะมากที่สุดนะเว้ย เฮ้ย โอ้โห พระเจ้า ดูหน่อยดิ คิดว่าจะได้เท่าไหร่สำหรับ เออ กำไรของช่วงนี้นะจ๊ะ เอ้ย ดูหน่อยดิ ฮึบ สองร้อยเก้าสิบสอง บาทนะเว้ย เฮ้ย คือมันก็ได้เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะเว้ยนะหวายนะ
ให้มีครั้งที่สองนะ
ขอโทษขอโทษถ้ามีครั้งที่สองล่ะ
อย่าให้มีครั้งที่ ครั้งมีครั้งที่สองอย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
อ๋อได้ได้แล้วถ้ามีครั้งที่สามล่ะ
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
อืม ไหนเราไปดูกราฟต่อไปซิว่า เอ้ย มันจะเฟี้ยวอยู่ไหม หรือว่าดิ่งลงทำให้เราขาดทุนหรือเปล่า ซึ่งขาดทุนเราก็ไม่ซีเรียสนะครับ เพราะว่ามันเป็นเงินเย็นของเรานั่นเอง เออ เพราะว่าเรามาแบบเทรดขำๆลุยขำๆนะ เออ ไม่ซีเรียส เออ ก็ถ้าแหกก็สิ้นใจ ถ้า ถ้าไม่แหกก็ดีใจ มาอยู่ในหน้านี้อีกครั้งอะ สังเกตดูนะว่ากราฟภาพรวมแสดงรายได้ของเรามันจะเรียบเนียนยิ่งขึ้น อ่า ส่วนภาพรวมบอร์ดเราก็ เอ่อ อ่า อยู่ในช่วงที่มันขาขึ้นน่ะ ก็เลยทำให้ภาพรวมบอร์ดเรามันเรียบ ไหน สี่ร้อยหกสิบห้า แล้ว เฮ้ย เติบโตนะ จะ ห้าร้อย แล้ว จะ ห้าร้อย แล้ว เกือบพันละ เกือบพันละ เหลือขาดอีก หกร้อย นั่นเองครับ เออ ผมว่ามันอาจจะไปถึงก็ได้นะ ถ้าไม่ถึงก็แหกแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมาก มีแค่สองอย่างนะ ได้กับแหก หรือว่าจะหยุดเพื่อเอากำไรเท่านี้ก่อนก็ดี เออ แต่ว่าเป้าหมายที่อ้ายมาเนี่ย คือ ข้าว่าข้าจะลุยถึง ห้าพัน ว่ะ แต่ก่อนที่ข้าจะถึง ห้าพัน ข้าขอถึง ห้าร้อย ก่อนละกันเนาะ เออ เนี่ยกราฟมันก็ยึกยืออย่างเงี้ย มัน มันไม่ มันไม่ได้เรียบเนียนนะสำหรับ อาร์ บี นะ เออ ไหนไปสิ ห้าร้อย แล้ว โอ้โห มันเป็น อ่า เติมเลขห้าไปก็ ห้าพัน ละใช่ไหมล่ะ อืม แต่ตอนนี้ ห้าร้อย ก่อนนะครับ เออ คือไอ้เจ้าตัว Red Black เนี่ย คือพูด เราพูด พูดเฉยๆนะ เจ้าตัว Red Black เนี่ย มันเป็นกราฟที่ระยะยาวหรือว่าสิบไม้ขึ้นน่ะ น่าสนใจในการลุยนะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ อุ้ย ห้าไม้ สามไม้นี่ไม่ ไม่น่านะ มันเสี่ยงมากๆเลยนะครับ มันผันผวนเก่ง แต่ว่าถ้าแบบไม้เยอะๆเนี่ยก็ไม่ผันผวนเลย แต่ก็อาจจะมีแบบสกินต่อมๆ สกินต่อมๆหัวใจนะ ไม่มีสกิดนะ เขาไม่เรียกว่าสกิดนะ แต่เขาเรียกว่าสกินนะครับ <laughs> ซึ่งกราฟตอนเนี้ยมันเห็นแบบภาพรวมบอร์ดป้าโคตรแย่เลย เออ แต่ว่าก็ทำกำไรมาให้เราถึง หกร้อยแปดสิบเอ็ด บาทแล้วนะเว้ย อืม มันก็ perfect ไหม ไม่ ไม่เลย ก็จะมีความเสี่ยงอยู่บ้าง เออ ซึ่งตัวผมก็รู้สึกว่ามัน เพราะว่าไปทำงานนู่นนี่นั่นแล้วก็ อุ๊ย สบายใจใช่ไหมล่ะ เออ แล้วก็ไปทำงานปล่อยบอทไปปุ๊บกลับมาแหกอ่ะ ซวยละ <laughs> จากจะได้ all in นะ เศร้าเลย เออ มาม่าอยู่ไหนครับ ขอขยะกินหน่อยครับเลยอ่ะ เออ นี่ครับ กราฟเราก็ เออ เติบโตมานะ ซึ่งเราได้มาถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้ว เป็นอะไรที่ เออ ก็ ก็ไม่มีอะไรอ่ะ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ <laughs> จากที่เราสังเกตนะครับ ภาพรวมบอทช่วงนี้คือเรายิ่งนานเท่าไหร่กราฟยิ่งนิ่งนะ เห็นไหม จะลงแค่ครั้งเดียวแล้วก็นิ่งยาวเลย ซึ่งกำไรประมาณของเราที่ สาม สามพันแปดร้อยยี่สิบแปด แล้วนะ จาก ห้าพัน อ่า คือใกล้จะถึง ห้าพัน แล้ว แต่ไม่รู้ว่าจะถึงไหม อาจจะ เออ ติดลบลงไปอีกก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราติดลบหรือว่าเราแตกเนี่ย ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน นั่นเอง เพราะว่าเราเอากำไรมาทำเป็นกำไรต่อนะครับ คือกำไรเป็นกำไรต่อ เอ้ยกำไรเป็นทุนต่อให้กับเราประมาณนี้ มันก็จะเป็นแบบว่าเอออีกเฮือกให้กับเราได้เออเป็นอีกเฮือก ตอนนี้ก็เห็นตรงเลขข้างบนไหม สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ บาทแล้วนะครับ ไม่มีอะไรจะมายั้งหยุดหยุดยั้งเราได้แล้วนะเว้ยเออคือความผันผวนมันก็มีนะครับ มีแต่ว่าตัวอ้ายรู้สึกว่ามันน่าลองวะน่าจับสักหน่อยละกันนะเออซึ่งตอนเนี้ยลองทายดูซิว่าตัวอ้ายได้กำไรเท่าไหร่ละสำหรับหน้าสรุป ตั้ง สี่พันห้าร้อยสิบสี่ นั่นเองครับ โอ้โห ซึ่งตอนนี้ตัวอ้ายก็พอใจแล้วสำหรับ สี่พันห้าร้อยสิบสี่ มันใกล้จะ ห้าพัน แล้วนะครับ ซึ่งเออก็เป็นผลประกอบการที่ดีเยี่ยมนะ เออสำหรับทุน สองพันหกร้อยสิบเจ็ด ได้มา สี่พันห้าร้อย สำหรับการปล่อยบอทไปวันๆแบบอะไรล่ะ แบบคนขี้เกียจ เออ <laughs> อืมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับ คลิปนี้ทำเพื่อความสนุกนะ ต้องใช้พิจารณญาณ ต้องใช้จักรยานในการรับชมนะครับ เออ ต้องขอขอบคุณจริงๆที่เข้ามาชมรับฟังนะครับ ต้องไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ลงทันเดย์ลงเทรุนด้วยเด้อ ไปละไปจริงๆแล้วครั้งเนี้ย
ชีวิตมันง่ายๆแค่เปิด jukebox ไม่มีเหงื่อก็ได้ตังค์ใครบอกต้องทำงานหนักบันใช้แค่ก็เอเล่นไปสบายไม่ต้องกลัวพังออจะมีเวลาทั้งวันให้ไปใช้เที่ยวไปทั่วทั้งเมืองฝากแค่บาทเดียวก็พุ่งไปพันล้านยอให้บอก ai หาเงินมาให้ใช้เวลาไปเลยไม่ต้องรีบร้อน